คำเป็น คำตาย คำเป็น คำตาย เป็นความรู้พื้นฐานที่จะนำไปสู่การเรียนรู้เรื่องคำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพ เนื่องจากคำตายสามารถใช้แทนคำเอกตามฉันทลักษณ์โคลงสี่สุภาพได้ ซึ่งลักษณะสำคัญของคำเป็น คำตายมีดังนี้ คำเป็นมีลักษณะ หนึ่ง เป็นพยางค์ที่ผสมกับสระเสียงยาวไม่มีตัวสะกด เช่น แม่ พ่อ ปลา สอง เป็นพยางค์ที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กง แม่กล แม่กลม แม่เกย แม่เกิล เช่น กรุง พล นม ตาย แมว ทั้งนี้พยางค์ที่ผสมกับสระอำ ไอ ไอ เอา จัดเป็นคำเป็น เพราะมีเสียงพยัญชนะท้าย โดยสระอำมีเสียงมอม้าเป็นเสียงพยัญชนะท้าย สระไอและไอ มีเสียงยอยักษ์เป็นเสียงพยัญชนะท้าย สระเอา มีเสียงวอแหวนเป็นเสียงพยัญชนะท้าย คำตายมีลักษณะที่สามารถสังเกตได้คือ หนึ่ง เป็นพยางค์ที่ผสมกับสระเสียงสั้นไม่มีตัวสะกด เช่น กะปิ พลุ แกะ สอง เป็นพยางค์ที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กก แม่กด แม่กก หรือจำง่ายๆว่าแม่กบฏนั่นเอง เช่น นก กราบ ทิศ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ลักษณะของคำเป็นคำตายแล้ว มาฝึกวิเคราะห์คำเป็นคำตายจากคำและข้อความต่อไปนี้กันนะคะ โดยข้อสำคัญคือต้องวิเคราะห์ทีละพยางค์ ดังนี้ นกแก้ว ตาย เป็น ภาษาไทย เป็น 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 ตลาดนัด ตาย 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 บทสวดมนต์ ตาย ตาย เป็น อันชาติใดไร้ช่างชำนาญศิลป์ เป็น ตาย เป็น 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 สุวรรณหงส์ทรงผู้ห้อย งามชดช้อยลอยหลังศิล ตาย เป็น ตาย เป็น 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 ตาย เป็น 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 ต่อไปนักเรียนมาดูตัวอย่างของข้อสอบในเรื่องคำเป็นคำตายกันนะคะ โดยข้อสอบข้อนี้เป็นข้อสอบ โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ค่ะ ใช้ข้อความต่อไปนี้ตอบคำถาม จงหยุดสูบบุหรี่เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดตีบ กอไก่ ข้อความข้างต้นมีพยางค์ที่เป็นคำเป็นกี่พยางค์ หนึ่ง เจ็ดพยางค์ สอง แปดพยางค์ สาม เก้าพยางค์ สี่ สิบพยางค์ ห้า สิบเอ็ดพยางค์ ขอไข่ ข้อความข้างต้นมีพยางค์ที่เป็นคำตายกี่พยางค์ หนึ่ง เจ็ดพยางค์ สอง แปดพยางค์ สาม เก้าพยางค์ สี่ สิบพยางค์ ห้า สิบเอ็ดพยางค์ วิธีคิดของข้อนี้คือพิจารณาข้อความทีละพยางค์ จงหยุดสูบบุหรี่เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดตีบ ดังจะสามารถแยกพยางค์ที่เป็นคำเป็นและคำตายได้ดังนี้ คำเป็นได้แก่ จง รี เพื่อ ความ เสี่ยง ใน การ หัว ใจ คำตายได้แก่ หยุด สูบ บุ ลด เกิด โรค และ หลอด เลือด ตีบ ดังนั้นจะได้พยางค์ที่เป็นคำเป็นทั้งสิ้น เก้า พยางค์ พยางค์ที่เป็นคำตายทั้งสิ้น สิบ พยางค์ เมื่อนักเรียนสามารถวิเคราะห์พยางค์ที่เป็นคำเป็นคำตายได้แล้ว ต่อไปมาเรียนรู้ตัวอย่างการใช้คำเป็นคำตายแทนคำเอกในโคลงสี่สุภาพกันนะคะ ตามฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพจะมีการกำหนดคำเอก เจ็ด ตำแหน่ง คำโท สี่ ตำแหน่ง ดังนี้ ซึ่งคำว่าคำเอกหมายถึงคำที่อยู่ในรูปวรรณยุกต์เอก ดังตัวอย่างคำประพันธ์ต่อไปนี้ เสียศีลสงวนศักดิ์ไว้ วงหง เสียศักดิ์สู้ประสงค์สิ่งรู้ เสียรู้เร่งดำรง ความสัตย์ไว้นา เสียสัตย์อย่าเสียสู้ ชีพม้วยมรณา จากบทประพันธ์จะเห็นได้ว่ามีการใช้คำตายในตำแหน่งคำเอก คือคำว่าสัก สัตว์ ชีพ ความรู้เรื่องคำเป็นคำตายไม่ใช่เรื่องยาก เพียงนักเรียนสังเกตและพิจารณาตามลักษณะตัวสะกด เสียงสั้นเสียงยาวของสระ นักเรียนย่อมสามารถวิเคราะห์คำและสามารถนำคำไปใช้ประโยชน์อย่างเหมาะสมต่อไป